สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของช่องสังวาลชาแนลครับ วันนี้มีแนวทางเด็ดๆดังๆมาฝากครับ เป็นเลขฝันครับผม ฝันดีฝันเด็ดครับ ฝันแม่นๆครับผม เอามาฝากเป็นแนวทางครับ เผื่อมีโชคมีลาภครับผม ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดครับ เลขฝันนะครับเนาะ ช่วยแอดมินตีด้วยครับผม ตีทายเสียงตัวเลขด้วยครับว่าตีได้ตัวไหนเนาะครับเนาะ โอ้ยเว้าไทยกัน <laughs> บ่แข็งแรงครับผมพี่น้องครับ คือผมฝัน ฝันว่าได้ไปจับปลาครับผมพี่น้องครับ จับปลาได้ปลาตัวใหญ่ๆมาสามตัวครับ น่าจะเป็นปลานิลครับผม ปลานิลแม่ใหญ่ๆเลยสามตัวครับ จับมาได้สามตัว จับมาใส่ตะข้องครับ เปิดดูตะข้องครับผม พอจับเสร็จแล้วเปิดดูตะข้อง ปลาสามตัวตายหมดเลยครับสามตัวมันจะตัวใหญ่ๆครับ ตัวนึงก็เป็นกิโลครับ ตัวใหญ่ๆเลย เต็มตะข้องเลยครับ ใครตีเลขเป็นทำนายเลขเป็นไหมเนาะครับ แต่ตัวผมตีแล้วครับ ตีความฝันครับ สังวาล ชาแนล ความฝันครับผม ฝันแม่นๆครับผม เคยออกสามตัวตรงๆครับ ลองดูครับ เผื่อมีโชคมีลาภครับผมพี่น้องครับ ฝันว่าจับปลานะครับเนาะ ปลาก็น่าจะแปดครับผม จับปลา จับปลา ปลาก็น่าจะแปดครับ แปด ปลาสามตัว สาม ปลาตายครับ ตายก็น่าจะศูนย์ครับผม แปดสามศูนย์ครับ ตัดเล่นครับผม ตัดเล่นด้วยครับ กลับตัวด้วยครับกลับตัวด้วย ซื้อไม่กลับเดี๋ยวตับแตกครับผม ตัดเล่นครับ แปด สาม แปด ศูนย์ สามศูนย์ครับผม หนึ่ง กพ หกเจ็ด ติดเลขล่างพอดีผมเลยครับ สามศูนย์ศูนย์สาม กลับตัวครับ เห็นไหมครับ บนล่างครับผม ติดไว้ด้วยครับ บนกันล่างครับผม กลับตัวด้วยครับบนกันล่างครับผม เห็นไหมครับ เป็นเลขความฝันครับ ฝันแบบนี้ เข้าตรงๆมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เด่นๆเน้นๆครับผม เดี๋ยววงมาให้นะครับ ความชอบส่วนตัวครับผม ลอง แปดศูนย์ แปดสามครับ ลองครับผม แต่เลขติดแปดน่าจะ หาซื้อยากครับ เด่นบนกันล่างครับแต่สามศูนย์ ผมชอบล่างมากกว่าครับ กันบนนิดหน่อย <laughs> แต่เลขเลขติดแปดนี่น่าจะหาซื้อยากครับ ลอตเตอรี่ไม่มีแล้วครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไม่มีแล้วครับตอนนี้ ลองดูครับ อาจจะฝันเป็นจริงครับผมงวดนี้ ไม่ได้ฝันนานแล้วครับผม ไม่ได้ฝันบ่อยๆครับ ฝันเป็นตุเป็นตาครับ ทั่วไปฝันทุกวัน ฝันจริงๆจังๆเพิ่งจะฝันครับผม ลองดูครับลองดู ตัดเล่นด้วยครับ แปดสามแปดศูนย์สามศูนย์ครับกลับตัวด้วยกลับตัวด้วยครับ บนกันล่างครับ แล้วแต่ชอบครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยครับผมจริงๆครับผมครั้งเดียวพอครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม